สวัสดีครับนักเรียนทุกคนพบกับครูณัฐกรวรรณวัฒน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ปรากฏการณ์ของโลก ในเรื่องของเงามืดและเงามัวตอนที่ 2 ครับ ในเรื่องนี้นะครับจะอยู่ในมาตรฐานว 3.1 ตัวชี้วัดป.6 ข้อที่ 1 ครับ สิ่งที่นักเรียนจะได้เรียนรู้กันในวันนี้นะครับจะตรงกับจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้ครับ 1. นักเรียนสามารถอธิบายปรากฏการณ์ที่วัตถุขนาดเล็กบังวัตถุขนาดใหญ่ได้ 2. ครับนักเรียนสามารถ ปฏิบัติกิจกรรมแบบจำลองจันทรุปราคาและสุริยุปราคาตอนที่ 1 อย่างรวมพลังด้วยความใฝ่รู้และรับผิดชอบได้ 3. ครับนักเรียนจะต้องสังเกตและบันทึกรวมถึงอธิบายการเกิดจันทรุปราคาและสุริยุปราคาได้ และ 4 ครับ ในการเรียนการสอน ในการทำการทดลองนักเรียนจะต้องมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจ คำถามแรกครับ ก่อนที่เราจะได้ไปเรียนรู้กันขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก และโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกันได้หรือไม่ครับ ดวงจันทร์โลกและดวงอาทิตย์มีโอกาสที่จะเคลื่อนที่มาอยู่ในแนวเดียวกันได้หรือไม่ครับตอบครับ เป็นคำถามก่อนเรียนครับได้หรือไม่ครับนักเรียนคำตอบคือ สามารถอยู่ในแนวเดียวกันได้ครับ ต่อไปครับ ถ้าดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์จะสามารถบังแสงจากดวงอาทิตย์ได้หรือไม่ ดวงจันทร์อยู่ตรงกลางดังภาพครับ มีดวงอาทิตย์และโลก อยู่รอบข้างของดวงจันทร์อยู่ในระนาบเดียวกัน นักเรียนคิดว่าดวงจันทร์จะบังแสงจากดวงอาทิตย์ได้หรือไม่ครับ คำตอบคือ บังครับบังได้แน่นอน ต่อไปครับดวงจันทร์มีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ครับ เล็กกว่าดวงอาทิตย์มากๆคนที่อยู่บนโลกครับจะมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ได้หรือไม่ คนที่อยู่บนโลกจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ได้หรือไม่ครับ นักเรียนคิดว่าได้หรือไม่คำตอบคือ สามารถบังได้ครับ โอเคครับนี่คือคำถามก่อนการเรียนรู้ครับพอตอบกันได้ไหมครับ ก่อนในการเรียนรู้ครับครูมีคำถามสำคัญมาให้กับนักเรียนเนี่ยได้ลองตอบกันดู คำถามนั้นมีอยู่ว่า ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์มากดวงจันทร์จะบังดวงอาทิตย์ได้อย่างไร หลังจากเรียนรู้เสร็จแล้วนะครับนักเรียนจะต้องตอบคำถามนี้ให้ได้ ไปเรียนรู้กันเลยครับ กิจกรรมในวันนี้มีชื่อว่าแบบจำลองจันทรุปราคาและสุริยุปราคาตอนที่ 1 สิ่งที่ต้องเตรียมครับก็คือวัสดุอุปกรณ์ครับ1ครับกระดาษกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง18เซนติเมตร1แผ่น2ครับกระดาษกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง3เซนติเมตร1แผ่น3ครับไม้เมตร1อัน เมื่อพร้อมแล้วนะครับไปดูวิธีการทดลองกันเลยครับ1ครับนักเรียนแบ่งกลุ่มครับแบ่งกลุ่มคละความสามารถก็ได้ แบบตามใจชอบก็ได้ครับหรือครูนั้นจะสามารถแบ่งกลุ่มให้นักเรียนได้ทั้งหมดเลยนะครับแบบไหนก็ได้แต่ละกลุ่มนั้นนะครับร่วมกันสร้างแบบจำลองขึ้นมาครับโดยติดกระดาษกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง18เซนติเมตรบนฝาผนัง ติดไปเลยครับผนังห้องครับติดลงไปเลยเส้นผ่านศูนย์กลาง18เซนนะครับที่เป็นกระดาษกลม หลังจากนั้นครับเมื่อติดเรียบร้อยแล้วดังภาพนะครับให้นักเรียนยืนห่างจากฝาผนังประมาณ1เมตรโดยใช้ไม้เมตรนะครับในการวัดนะครับให้เป็น1เมตร และตัวของนักเรียนนั้นถือกระดาษกลมเส้นผ่านศูนย์กลาง3เซนติเมตรครับห่างจากตา1ช่วงแขนตามภาพเลยครับ และนักเรียนนั้นนะครับมองผ่านแผ่นกระดาษกลม3เซนติเมตรนั้นนะครับไปยังแผ่นกระดาษกลมใหญ่18เซนติเมตรที่ติดฝาผนังอยู่ พร้อมกับการที่นักเรียนเดินถอยหลังไปเรื่อยๆจนไม่สามารถมองเห็นแผ่นกระดาษกลมใหญ่ หลังจากนั้นนะครับวัดระยะห่างจากกระดาษทั้งสองแผ่น กับตา และบันทึกผลการทดลองลงไป ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับ ก็ จัดเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และบันทึกผลลงในตารางการบันทึกผลนี้นะครับจะบันทึกระยะห่างจากตาถึงกระดาษเส้นผ่านศูนย์กลางต่างๆอันดับแรกนะครับการทดลองแรกก็คือ บันทึกผลระหว่างระยะห่างจากตาถึงแผ่นกระดาษเส้นผ่านศูนย์กลาง3เซนติเมตร จากตาเราไปถึงเส้นผ่านศูนย์กลาง3เซนติเมตรที่เป็นกระดาษกลมวัดระยะห่างออกมากี่เซนติเมตร2ครับวัดระยะห่างจากตาถึงกระดาษเส้นผ่านศูนย์กลาง18เซนติเมตรและบันทึกผล ขอหน่วยวัดเป็นเซนติเมตรนะครับนักเรียนทุกคน คำถามก่อนการทำกิจกรรมครับ นักเรียนคิดว่าวัตถุที่มีขนาดเล็กครับ สามารถบังวัตถุที่มีขนาดใหญ่ได้หรือไม่ ช่วยกันตอบครับคำตอบคือ ได้หรือไม่ครับ เฉลยครับ ได้ครับ ถ้าหากนักเรียน พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วไปเริ่มทำกิจกรรมกันได้เลยครับ ต่อไปครับหลังจากที่นักเรียนได้ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูผลการบันทึกของนักเรียนกัน โดยบันทึกผลลงในตารางดังต่อไปนี้ครับ เป็นตารางบันทึกระยะห่างจากตาถึงเส้นผ่านศูนย์กลางขนาดต่างๆครับการทดลองแรกครับ 1. ระยะห่างจากตาถึงกระดาษเส้นผ่านศูนย์กลาง3เซนติเมตรผลของนักเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับ ผลของนักเรียนก็คือจะต้องดูจากผลจากนักเรียนที่วัดขนาดจริงๆเลยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างและนำมาแชร์กันกลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3ลองนำมาแชร์กันซิว่าผลของเราแตกต่างกันหรือไม่ และข้อ2ครับวัดระยะห่างจากตาถึงกระดาษเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด18เซนติเมตรที่เป็นกระดาษกลม วัดออกมาแล้วก็ดูผลการทดลองของนักเรียนของแต่ละกลุ่มหลังจากนั้นนำมาเปรียบเทียบกันว่าได้ผลแตกต่างกันหรือไม่หรือเหมือนกัน ไปตอบคำถามกันเลยครับหลังจากที่เราบันทึกผลการทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระยะห่างจากตากับกระดาษขนาด3เซนติเมตรและ18เซนติเมตรมีค่าเท่าไร คำตอบนี้ก็จะขึ้นอยู่กับผลจากการที่นักเรียนเนี่ยได้ลองทำจริงๆนะครับบางกลุ่มอาจจะวัดได้เหมือนกัน มีค่าเท่ากันแต่บางกลุ่มอาจจะมีค่าในการวัดที่แตกต่างกันไป คำถามต่อไปครับจากระยะ นะครับจากตาถึงกระดาษขนาด18เซนติเมตรเป็นกี่เท่าเน้นคำว่าเป็นกี่เท่านะครับของระยะห่างจากตาถึงขนาด3เซนติเมตร ที่เป็นกระดาษกลม คำตอบนี้ต้องใช้การคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับก็จะเป็นผลจากการคำนวณของนักเรียนเองอีกเช่นกันนะครับ คำถามข้อต่อไปครับเพราะเหตุใดกระดาษที่มีขนาดเล็ก จึงสามารถบังเน้นคำว่าสามารถบังนะครับกระดาษที่มีขนาดใหญ่กว่าได้ครับจากการที่เราได้ทดลองไปมันบังได้จริงใช่ไหม มันบังได้จริงแน่นอนครับแต่นักเรียนลองตอบสิครับว่าเพราะเหตุใด ช่วยกันตอบครับ คำตอบที่ได้นั้นก็เป็นเพราะ นะครับเป็นเพราะกระดาษที่มีขนาดใหญ่นะครับอยู่ไกลจากตัวเรามากกว่าขนาดที่มีขนาดเล็กนะครับโดยจากการที่เราใช้ตานะครับเป็นสิ่งที่สังเกตในการบดบังนั้นก็เกิดการบดบังที่จริงนะครับและเรานั้นนะครับถือกระดาษที่เล็กอยู่ แล้วก็ถอยหลังถอยหลังไปหลังจากนั้นเราจะเริ่มสังเกตได้ว่าเราถือกระดาษที่มีขนาดเล็กก็จะสามารถบังกระดาษที่มีขนาดใหญ่กว่าได้นั่นเอง สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับช่วยกันแชร์ผลการทดลองของเราช่วยกันแชร์การสรุปและอภิปรายในกลุ่ม ว่าเราจะสรุปผลการทดลองนี้ได้ว่าอย่างไร แนวคิดนะครับก็จะสรุปได้ดังต่อไปนี้ครับก็คือวัตถุที่มีขนาดเล็กสามารถบังวัตถุที่มีขนาดใหญ่ได้จากการที่เราทำการทดลองไป ถ้าวัตถุที่มีขนาดใหญ่อยู่ไกลจากตัวเรามากกว่าวัตถุที่มีขนาดเล็กนะครับนี่คือเงื่อนไขในการที่วัตถุขนาดเล็กสามารถบังวัตถุที่มีขนาดใหญ่ได้ คำถามหลังการทำกิจกรรมครับนักเรียนครับ ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่กว่าดวงจันทร์ประมาณ400เท่า นักเรียนคิดว่าเราจะมองดวงจันทร์ บังดวงอาทิตย์ทั้งดวงได้หรือไม่ครับ เพราะเหตุใด ได้หรือไม่ก่อน ได้ไหมครับ ได้หรือไม่ได้ ถ้าได้แล้วเพราะเหตุใดดีครับ คำตอบครับบังได้หรือไม่ครับบังได้แน่นอนครับเพราะดวงอาทิตย์อยู่ไกลจากโลกมากกว่าดวงจันทร์มากๆเลยนะครับ ในขณะที่ดวงจันทร์นะครับโคจรอยู่รอบโลกนั้นนะครับดวงจันทร์ก็จะเคลื่อนที่สูงหรือต่ำกว่าเขตเงาโลกด้วย คนบนโลกครับจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงถ้าหากดวงจันทร์นั้นเคลื่อนที่สูงกว่าหรืออยู่ต่ำกว่าเงาโลกนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าดวงจันทร์โคจรอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก และจะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าโลกโคจรอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ในระนาบเดียวกัน จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าเกิดทั้งสองอย่างนี้ครับเด็กๆ ไปดูกันครับจะเกิดอะไรขึ้นตัวแรกครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับถ้าโลกอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์สิ่งที่เกิดขึ้นจะเป็นปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคา จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าดวงจันทร์อยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจะถูกเรียกว่าการเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคา โอเคครับนักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับหลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะครับช่วยกันสรุปความรู้นะครับเกี่ยวกับการที่วัตถุขนาดเล็กบังวัตถุขนาดใหญ่ โดยออกแบบนะครับและวางแผนในการเขียนแผนภาพเป็นแผนภาพทางความคิดนะครับ ลงในกระดาษฟลิปชาร์ตให้เรียบร้อย สรุปความคิดมา รวมสมองรวมพลังกันออกมาและเขียนออกมาและตกแต่งให้สวยงามครับ โดยชิ้นงานนี้ครับก็จะมีเกณฑ์การประเมินชิ้นงานอยู่ตามระดับคุณภาพ ครูก็อยากให้นักเรียนนั้นอยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับก็ขอให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันลงมือทำอย่างตั้งใจ สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะครับวัตถุขนาดเล็กสามารถบังวัตถุที่มีขนาดใหญ่ได้แน่นอนครับหลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่ว่าถ้าวัตถุที่มีขนาดใหญ่นะครับอยู่ไกลจากตัวเรามากกว่าวัตถุที่มีขนาดเล็กมากๆดังนั้นครับ ดวงจันทร์สามารถบังดวงอาทิตย์ได้แน่นอนเลยครับเพราะดวงอาทิตย์อยู่ไกลจากโลกและอยู่ไกลมากกว่าดวงจันทร์มากๆเลย นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับหลังจากที่เราได้จัดทำแผนภาพความคิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับการที่วัตถุขนาดเล็กบังวัตถุขนาดใหญ่ ร่วมกันนำเสนอครับโดยนำเสนอทีละกลุ่มอธิบายหน้าชั้นเรียนโดยให้เพื่อนๆนะครับร่วมกันตรวจสอบและแก้ไขงานของกลุ่มที่นำเสนอให้ถูกต้อง หลังจากที่เราได้ตอบคำถามและทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนลองมาตรวจสอบตัวเราดูสิครับว่าวันนี้เนี่ยเราตั้งใจเรียนไหมเรามีจุดเด่นจุดด้อยในเรื่องไหนบ้างนะครับหรือจุดบกพร่องหรือมีข้อคำถามข้อสงสัยใดบ้างนะครับให้ระบุขึ้นมา และนักเรียนนะครับร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นเป็นแผนภาพความคิดนะครับที่ดีเด่น จัดทำผลงานนั้นนะครับโดยอาจจะเป็นการถ่ายรูปหรือสแกนนะครับ เผยแพร่ลงไปใน Facebook ของนักเรียนเอง หรือของโรงเรียนก็ได้ เพื่อเป็นแหล่งในการเรียนรู้ให้กับนักเรียนชั้นอื่นๆนะครับได้รับชมและรับฟัง อาจจะเป็นคลิปวิดีโอที่เราได้นำเสนอไปแถมไปด้วยยิ่งดีเลยครับ หลังจากที่นักเรียนได้ตอบคำถามและการทำกิจกรรมกันเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาช่วยตอบคำถามที่เกี่ยวกับในเรื่องวัตถุขนาดเล็กบังวัตถุขนาดใหญ่ มี3ข้อครับข้อ1ครับ จากภาพครับข้อใดเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น จากการที่ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และโลกโคจรอยู่ในแนวเส้นตรงเดียวกัน และจะเกิด ขึ้นในเวลาใด จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในระนาบเดียวกัน จะเกิดปรากฏการณ์ใดเกิดขึ้นครับและเกิดขึ้นในเวลาใด ข้อ1ครับ จันทรุปราคาเกิดในเวลากลางวัน ข้อ2ครับจันทรุปราคาเกิดในเวลากลางคืน ข้อ3ครับสุริยุปราคาเกิดในเวลากลางวัน และข้อ4ครับสุริยุปราคาเกิดในเวลากลางคืน จากภาพนักเรียนคิดว่าเกิดปรากฏการณ์ใดครับและเกิดขึ้นเวลาใด ช่วยกันตอบครับ คิดว่าเป็นข้อไหนลองตอบดู และคำตอบข้อนี้ครับเฉลยครับคำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ ข้อที่2ครับ ในการที่ดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์อยู่ในระนาบเดียวกันโดยที่โลกอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือ จะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจันทรุปราคา และจะเกิดในช่วงเวลากลางคืนครับ ข้อ2ครับข้อต่อไป การเรียงตัวของดาวในลักษณะใดทำให้เกิดจันทรุปราคาเกิดขึ้น 1ครับโลกดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ 2ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลก 3ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์โลก และ4ดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์ ตอบข้อไหนกันดีครับ ใช่แล้วครับมีคนตอบถูกแล้วครับ มีกลุ่มหนึ่งนะครับตอบถูกแล้ว2กลุ่มตอบถูกแล้วครับนักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนครับ คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือข้อที่4ครับการที่โลกนะครับอยู่ตรง ระหว่างดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนั้นก็คือจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า จันทรุปราคา นะครับ ภาพในข้อใดครับในข้อที่3ภาพในข้อใดแสดงการเกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้น นักเรียนดูจากภาพกันได้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่ามีบางภาพก็อยู่ในระนาบเดียวกัน มีบางภาพก็ไม่อยู่ในระนาบเดียวกันและมีการจัดเรียง นะครับโดยการที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกหรือจะเป็นดวงอาทิตย์โลกดวงจันทร์นะครับการจัดเรียงที่แตกต่างกันไปครับ นักเรียนคิดว่าข้อใดเกิดสุริยุปราคาครับ ใช่แล้วครับเป็นข้อนั้นครับคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อที่4ครับ ก็คือดวงจันทร์นั้นอยู่ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกโดยอยู่ในระนาบเดียวกัน สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือจะเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าสุริยุปราคา ส่วนในข้อที่2นะครับการที่โลกอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับอยู่ระหว่างดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อยู่ในระนาบเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นจะถูกเรียกว่าปรากฏการณ์จันทรุปราคาส่วนข้อ1กับข้อ3นะครับจะไม่เกิดปรากฏการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับในเรื่องของเงามืดและเงามัวตอนที่2ครูหวังว่านักเรียน จะเข้าใจในเรื่องของเงามืดเงามัวมากยิ่งขึ้นและการบดบังของวัตถุนะครับมากยิ่งขึ้น และนำความรู้ที่ครูได้สอนนะครับไปต่อยอดในเรื่องถัดไปได้ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ